ก็มาเริ่มที่ชาวลัคนาราศีมังกรก่อนนะครับ ชาวลัคนาราศีมังกร ราศีพิจิกเป็นเรือนลาภะดาวพระอังคารเป็นดาวแห่งโชคนะครับ แล้วก็ในช่วงวันที่ สิบหก เป็นต้นไป อันที่จริงก็ตั้งแต่วันที่ สอง มิถุนายนจนไปถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ ดาวแห่งโชคคือพระอังคารนั้นโคจรอยู่ในเรือนปัตตนิคู่ครองคนรักหุ้นส่วนผู้ที่มาแบ่งปันส่วนเอกสารสัญญาคู่สัญญาผู้ร่วมหุ้นต่างๆนะครับ โชคของคุณอยู่ตรงนี้เพียงแต่ว่าจะได้โชคทั้งทีมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างของชีวิตและมีการพลิกแพลงพอสมควรบางคนก็อาจจะเจ็บก่อนที่จะรวยนะครับ ในวันที่ สิบหก ดาวพระอังคารในเรือนนวางโคจรอยู่ในราศีกันนะครับซึ่งเป็น ราศีเรือนสุภะนั่นหมายความว่าโชคลาภผลแม้จะน้อยแต่จะมีการพลิกแพลงและเปลี่ยนแปลงมองไปที่ผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เจ้าคนต่างชาติจะให้โชคลาภผลแก่ท่านได้นะครับดาวพระอังคารในจักรราศีส่องที่เรือนปัตตดิเล็งมาที่ดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวตนุรักษ์ของท่านนะครับสามกับเจ็ดนะเล็งกันอยู่อันนี้เรียกว่าคู่แห่งการเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้ว พระเสาร์ตนุรักษ์เรือนนวางไปสถิตที่เรือนอริร่วมกับพระจันทร์แสดงว่าจะมีปัญหากับคู่ครองคนรักต้องเว้นระยะห่างกันสักพักแล้วจะมีโชคนะครับหรือผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาไกล่เกลี่ยเกื้อหนุนให้เกิดโชคลาภจากการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างนะครับก็ดูรหัสนี้เอาชาวลัคนาราศีมังกรมีโอกาสได้โชคจากผู้หลักผู้ใหญ่ เพราะเรือนสุภนวางนอกจากจะแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือหรือผู้ที่อุปถัมภ์ค้ำชูแล้วยังหมายถึงเจ้านายนะครับยังหมายถึงคนต่างชาติหมายถึงศีลธรรมจรรยาและความก้าวหน้าชาวลัคนาราศีมังกรก็ถือว่าเริ่มที่จะก้าวผ่านการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะครับ
อย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube Facebook ด้วยนะครับ ติ๊กกลิ่นสีครับ